สวัสดียามเช้าครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นพะยูงที่ผมปลูกไว้ ต้นพะยูงตัวนี้ไม่ใช่พะยูงไทยนะครับ มันเป็นพะยูงจีนที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ณ ตอนนี้ผมปลูกได้ประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะฮะ ปลูก ใช้ ยกร่องสวนประมาณนี้ ตัวนี้เป็นแปลงพื้นนาเก่า เราไม่ได้ทำนาแล้ว เพราะว่า ไม่มีแรงที่จะทำ แล้วก็ตัวราคา ข้าวที่ที่ได้นะฮะ มันก็ ไม่คุ้มกันสักเท่าไหร่ ก็เลย มีแนวคิดที่ว่าจะ ปลูกต้นไม้ แต่ว่าทีเนี้ยต้นไม้ที่เราจะปลูกเราก็คิดว่า จะ ไม่ใช่จะไม่ค่อย ให้การดูแลสักเท่าไหร่ ก็เลยคิดที่จะปลูกตัวต้นพะยูง เพราะว่าตอนนั้นมีโฆษณากับ ทางด้านคุณโต้งไผ่ยักษ์เขาโฆษณาทางด้าน YouTube พอดี ผมได้เห็นใน YouTube ก็เลยเออมีแนวคิดว่าน่าปลูกได้นะ แล้วก็ที่สำคัญ ใช้เวลาไม่นาน สิบ ปี สิบเอ็ด ปี ก็สามารถขายตัวต้นไม้ได้แล้ว ตามที่ทางคุณโต้งบอกไว้นะฮะ ก็คือว่า อายุประมาณ สิบ ปี เราก็ ขายได้ต้นละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ ตีขั้นต่ำก็คือว่า ต้นละ ห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัม ต้นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ กิโลนะฮะ ตีแล้วมูลค่าเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อต้น อันนี้เป็นขั้นต่ำที่เขาตีไว้ให้เรา แต่ว่า เราก็ ไม่ได้คิดมากเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าได้ก็ดี ถ้า ไม่ได้เราก็ถือว่าปลูกต้นไม้ให้กับโลก เป็นออกซิเจนนะครับ ตัวนี้เป็นต้นที่สูงมากแล้วนะฮะ ประมาณสัก เ, เกือบ สาม เมตรแล้ว แต่ว่าจริงๆต้นที่เขาปลูกกันนะฮะ สวนอื่นเขา ประมาณ หนึ่ง ปีนะฮะ สูงก็ประมาณสัก สาม เมตร สาม เมตรกว่าแล้วนะฮะ แต่ว่าที่สวนผมก็ ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ เนื่องด้วยตัวนี้ดินมันจะเป็นดินที่ค่อนข้างเหนียว เป็นดินเหนียว นะฮะ มันก็เลย ทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร ผมปลูกประมาณสักห้าไร่นะครับ แล้วก็อยู่ที่ ประมาณ ห้าร้อย ต้น เนี่ยนะครับ แปลงก็ประมาณนี้สวยงาม ปลูกเป็นแถว กว้างยาวก็เมตร เออไม่ใช่ สี่ เมตรคูณ สี่ เมตรนะฮะ ตามสเปค นะครับ ถ้าปลูกตามระยะนี้ หนึ่งไร่ เราก็ปลูกได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ต้น เยอะมากเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าระยะเวลา สิบ ปี ถ้าเราปลูกพืชตัวอื่น ก็อาจจะตัวอื่นก็อาจจะได้ราคาดีพอๆเช่นกันนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เราไม่ต้องดูแลมาก ถ้ามันผ่านพ้น สาม ปีไปแล้ว ต้นไม้เนาะน้องก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ นะครับ มันยืนต้นได้แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เป็นไม้ที่เราต้องค้ำนะฮะ ก็นี่ไงที่เขาเรียกว่าพยุง เราต้องพยุงน้องไว้ ตามชื่อเลยสมชื่อเลยนะ ก็พยุงไว้สักประมาณ สาม ปี แล้วก็ เราก็อาจจะมีการตัดแต่งกิ่งบ้าง เพื่อที่จะให้ ต้นมันได้ทรงที่สวยงามตามความต้องการของตลาด คือเราจะไว้ ให้น้องสูงประมาณสัก สาม เมตร สาม เมตรครึ่งนะครับ แล้วก็ จะ ให้เป็นพุ่มข้างบน ห้ามให้เป็นกิ่งแตกข้างเงี้ย พวกกิ่งข้างเงี้ยให้ ณ ตอนนี้เราปล่อยไว้ก่อน ให้น้องเขาโตก่อนนะครับ ให้น้องเขาแข็งแรง แล้วก็เราค่อยเล็มๆไปเรื่อยๆนะครับ เพราะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเล็มไปหมด เดี๋ยวก็ไม่มีตัวใบนะครับ ในการสังเคราะห์แสงในการหาอาหารนะครับ อาจจะทำให้เจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะครับ ในอนาคตเดี๋ยวผมก็จะทำการ ใส่ปุ๋ย เพราะว่าตัวนี้ได้สูตรจากคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับ ที่เขาไป ดูสวนแห่งหนึ่งนะครับ ก็เขาจะมีการใส่ปุ๋ย คือหมายความว่าเขาอาจจะขุด ตรงโคนต้น ตรงโคนต้นนี้เขาจะขุดเป็นสี่หลุม หลุมหนึ่งก็ ห่างห่างจากต้นนะครับ ประมาณ ห้าสิบ เซน แล้วก็ลึกอยู่ที่ ห้าสิบ เซน มีด้วยกันสี่หลุมพอขุดเสร็จ นะครับ ใช้เครื่องมือในการเจาะก็ได้ หรือใช้ตัวเสียมตัวจอบก็ได้ครับ ถ้าใครมีเครื่องมือในการเจาะก็เจาะไปเลยก็จะง่ายดี เสร็จแล้วเนี่ยก็จะใส่ปุ๋ย เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกที่แห้งแล้วนะครับ ใส่ อัดเข้าไปเลยสี่หลุม นะครับ ให้เต็ม แล้วก็เราหลังจากนั้นเราก็รดน้ำปกติ ที่สวนนี้ก็มี ทำเป็นระบบน้ำ ไว้ให้อยู่แล้วครับ ส่วน ตัวหน้าแล้งเราก็จะ สบายเลยครับ รดน้ำได้ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ ให้ทางท่านผู้ชมได้ทางด้านท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสระน้ำ ที่เราได้ขุดไว้ นะครับ ตัวนี้กว้างสัก ตัวความกว้างเนาะประมาณสักสิบเมตร ยาวถึงนู่นเลย ยาวประมาณสัก สี่สิบเมตร ประมาณนี้ ส่วนความลึกประมาณหกเมตร ตัวนี้ตอนที่ผมขุดเสร็จโชคดีนะครับ เป็นหน้าฝน น้ำก็ลงมาเต็มเลย ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำค่อนข้างดำ นะครับ เห็นเขาบอกว่าน้ำดำนี่คือจะเป็นน้ำใสนะครับ ก็น่าจะจริงนะฮะ ดูในส่วนนี้ก็ใส ก็มีตัวนี้จะมีปลานะครับ อาศัยอยู่เยอะ แต่เราไม่ได้เลี้ยงนะฮะ เป็นปลาธรรมชาตินะฮะ แต่เราก็กั้นไว้ ไม่ให้ใครเข้ามา เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาจับปลาแล้วจะเป็นอันตรายกับ กับปลาด้วย แล้วก็ตัวที่คนที่เข้ามาด้วยนะฮะ ชาวบ้านบางที อาจจะลื่นไถลเข้าไปเงี้ยครับ ต้องระมัดระวังนะฮะ ทำสวนก็ต้องระวังด้วยนะครับ คนที่มีน้ำ อยู่ในสวนเป็นพวกบ่อพวกอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องระวังเรื่องอ่าน้ำ ลึกนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็ ตัวไฟด้วยนะครับ ไฟก็อาจจะดูดได้นะครับ ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ ต้องระวังตัวนี้ด้วยนะครับ พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ที่ไกลๆตรงโน้นก็จะเป็นปั๊มน้ำ เราใช้ ปั๊มน้ำของ Lucky Pro ตัวใหญ่เลย นะครับ ราคาประมาณสัก เก้าพัน กว่าบาท ก็รดได้ทั้งสวนเลยนะ สวนผมใหญ่มากเลยนะฮะ เนี่ยตรงนี้เลย พื้นที่ประมาณห้าไร่นะครับ นู่นเลย ยาวไปถึงนู่นเลยนะ ตรงนี้ ก็จะมาอัปเดต สวนพยุงให้กับทางด้านท่านผู้ชมได้ชมกัน อนาคตเดี๋ยวผมใส่ปุ๋ย เรียบร้อยแล้วก็จะดูการเจริญเติบโต ว่าดีขึ้นไหมยังไงนะครับ ก็จะอัปเดตให้กับทางด้านท่านผู้ชมได้ รับชมกันอีกทีนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็ จะบอกว่า ต้องซื้อนะครับตัวกล้าพันธุ์จาก บริษัทที่เราน่าเชื่อถือได้ เพราะไม่อย่างนั้น มันจะทำการส่งออกไม่ได้ บางทีเขาขายต้นละสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยเราก็ซื้อมาปลูก นะ แต่ว่ามันไม่มีใบรับรอง อย่างนี้ ไม่สามารถที่จะขออนุญาตในการส่งออกเป็นพืชเศรษฐกิจได้ นะครับ ตัวนี้ต้องระมัดระวังด้วย ส่วนตัวผมเองซื้อจากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ กับทางด้านคุณโต้งไผ่ยักษ์ ดอกเตอร์เจษฎานะครับ ก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งนะฮะ เพราะว่าแกก็มีออกลงพื้นที่ เยี่ยมชมพี่น้องชาวเกษตรกรเป็นระยะ ก็สร้างความมั่นใจให้กับทางด้านคุณลูกค้าได้ แล้วแกก็ มีไป แหล่งตลาดที่ประเทศจีนด้วยนะครับ เป็นเกาะไหหลำที่เขามีการปลูกนะฮะ แล้วก็ซื้อขายต้นพยุงกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เท่าที่ดูผมว่าก็โอเคนะครับ เปลี่ยนจากที่นาเก่าแบบนี้มาปลูกต้นไม้เศรษฐกิจ แต่ว่าที่สำคัญผมมองมองเรื่องเอ่อเรื่องความสวยงามด้วยนะฮะ เพราะว่าเป็นน้องจะเป็นต้นไม้ที่ใบใบเรียวใบเล็กนะฮะ ใบไม่เยอะ แล้วก็ทรงพุ่มก็สวยนะ ผมว่าถ้าใครมีบ้านอย่างเงี้ยก็ปลูกไว้ที่บ้านก็ได้ครับ เป็นไม้ประดับไปก็ได้ครับ ที่ทางคุณโต้งพาไปดูที่ประเทศเวียดนามต้นใหญ่มากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่ปี ห้าสิบ ปีหรือเปล่านะครับ มูลค่าประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทเลย โอ้โห สูงมาก ผมคิดว่าถ้า ยังไม่ได้ขายเร็วๆนี้ ก็อาจจะปลูกไว้สัก สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีนะครับ รอให้ต้นมันใหญ่กว่าเดิม อย่างเงี้ย มูลค่าเราก็จะเพิ่มขึ้น แก่นใหญ่ขึ้น น้ำหนักมากขึ้น อย่างนี้มูลค่าเขาก็จะตีราคาให้เราสูงขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศยามเช้าตอนนี้ประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับ ที่ภาคเหนือลำปางนะครับ บรรยากาศดีมาก อนาคตถ้าโตมากกว่านี้ก็อาจจะเอาพวกกระท่อมนั่งเล่นเล็กๆนะครับ มาไว้ ส่วนนี้ว่ามาชมกัน แล้วก็ อาจจะทำพวกเนี่ยนะครับ พวกตะไคร้ ปลูกแซมได้ ตะไคร้แซมได้ แล้วก็อาจจะมีการเพาะเชื้อเห็ดเข้าไป ก็จะสามารถที่จะสร้างรายได้ในช่วงที่ ยังไม่ได้ขายต้นพะยูงนะครับ ประมาณนี้เลย แต่ว่าที่สำคัญถ้าปลูกแล้วอย่าให้หญ้าขึ้นเยอะ อย่าให้หญ้าขึ้นแซงต้น เพราะว่าตัวต้นพะยูงเองเป็นระบบรากลึก พอถ้าเกิดว่าหญ้ามันขึ้นมา ต้น ที่ต้นเยอะ นะครับ ก็จะ ไม่สามารถสู้หญ้าได้ ก็อาจจะทำให้แคระแกนหรือว่าก็ตายไปในที่สุด ก็เลยต้องดูแลหน่อย ก็เน้นย้ำช่วงระยะเวลา สาม ปี เราก็ควรที่จะดูแลให้ดีๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลย สาม ปีไปแล้ว ก็ น้องดูแลตัวเองได้นะครับ ก็ปล่อยยาวๆไปเลย หรือไม่ถ้าใครแบบว่า มีแรงนะครับ แล้วก็มีเวลาอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะดูแลดูแลได้ตลอดรดน้ำพรวนดินใส่ใส่ปุ๋ย เยอะๆนะครับ ก็จะช่วยได้นะฮะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมรับรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ถ้ามี สิ่งไหนดีๆนะครับ หรือความคืบหน้าของสวน เดี๋ยวผมจะลงให้กับทางด้านท่านผู้ชมได้ชมกันอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ